สวัสดีค่ะ พบกับขวัญในช่อง Channel บ้านบ้านนะคะ เราก็จะมานำเสนอเรื่องราวต่างๆ ที่เป็นประสบการณ์ที่เราพอจะมาแบ่งปันกันได้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะคะ เอ่อ ใน อี พี นี้เราจะมาแบ่งปันกันเรื่องเกี่ยวกับโดนฟ้องเป็นหนี้บัตรเครดิตนะคะ บางท่านที่ประสบปัญหาทางด้านการเงิน ไม่ว่าจะประกอบอาชีพอะไรก็ตาม พนักงานประจำหรือค้าขาย เมื่อถึงเวลาที่เราจำเป็นจะต้องใช้เงินเนี่ย แต่ว่าเราไม่มีเงินเก็บเลย ก็อยากจะแนะนำว่าอย่าไปกู้หนี้นอกระบบเลยนะคะ เพราะว่าหนี้นอกระบบเนี่ย ดอกเบี้ยก็แสนสาหัสนะคะ แถมยังอาจจะโดนทวงโดนอะไรแบบนี้ค่ะ สารพัดรูปแบบของเขาเนาะ ทีนี้เราจะทำยังไงล่ะ เพื่อจะได้เงินมา เพราะมันจำเป็นจริงๆ ก็ไปกู้ธนาคารดีกว่าค่ะ พวกสถาบันการเงินที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบัตรกดเงินสดบัตรเครดิต เงื่อนไขการสมัครก็แล้วแต่ธนาคารนะคะ ดอกเบี้ยจะมากจะน้อยแค่ไหนก็ศึกษากันดู แต่ว่ายังไงมันก็ดีกว่าหนี้นอกระบบเนาะ แต่ใจดีจริงๆเนี่ยก็อย่าไปเป็นหนี้เลยดีกว่า ดีกว่าค่ะ การไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐจริงๆ แต่มันก็เลือกไม่ได้อะ เรามันไม่มีอะ แต่มันจำเป็นที่ต้องใช้เงิน เราก็ต้องไปกู้ ไปกู้ธนาคารเนาะ เมื่อเราได้เงินกู้มาแล้วก็เราก็ผ่อนธนาคารไปค่ะ มีมากผ่อนมาก มีน้อยก็ผ่อนขั้นต่ำเข้าไปก็ได้นะคะ แต่ถ้าอยู่มาวันหนึ่งสภาวะการเงินของเราเกิดติดขัด ไม่สามารถที่จะผ่อนชำระกับธนาคารได้เหมือนเดิมแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะตกงานหรือค้าขายอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่สามารถจะชำระเงินให้กับแบงค์ได้เนี่ย เราจะทำไงทีเนี้ย เราก็จะเครียด ทีนี้ความเครียดจะถาถมเลย คิดนู่นคิดนี่จะเอาเงินที่ไหนไปผ่อนเขา เขาจะมายึดอะไรเราไหม เราจะโดนอะไรบ้างไหม โอ้ยสารพัดคิดไปร้อยแปด โลกที่สดใสก็มืดสนิทเลยค่ะ คิดคิดคิดอย่างเดียว แต่ทีนี้เราจะบอกว่าใจเย็นๆ ใจเย็นๆก่อนนะคะ ทุกปัญหามีหนทางมีทางออกเสมอค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องตั้งสติก่อน ในเมื่อมันมาถึงจุดนี้แล้วอ่ะ ไม่มีใครอยากจะเป็นหนี้หรอกเนาะ เมื่อมันเป็นแล้ว แล้วก็ไม่มีเงินไปผ่อนเขาเนี่ย เราจะทำยังไง เรา อันดับแรกเลยเราต้องทำใจยอมรับมัน แล้วก็เดินหน้าแก้ไขปัญหานะคะ เริ่มแรก เริ่มแรกเลยเนี่ย เมื่อไม่มีเงินไปผ่อนธนาคารตามที่ธนาคารระบุไว้เนี่ย ก็ยังไม่ต้องผ่อนค่ะ หยุดผ่อนไปก่อน หยุดผ่อนไปก่อนเลยค่ะ ตอนเนี้ยเราทำอาชีพอะไรอยู่ มีรายได้แค่ไหน ทำได้ก็เก็บค่ะ เก็บเล็กผสมน้อยเอาไว้ เก็บใช้ประหยัดประหยัดหน่อยเนาะ มีเท่าไหร่ก็เก็บค่ะ หลังจากใช้แล้วก็เก็บไว้ก่อน หนี้ที่เราจะต้องผ่อนธนาคารเราหยุดไปก่อนนะคะ เดี๋ยวธนาคารเขาก็จะมามีการโทรมาทวงถาม มีมีการโทรมาทวงถามหนี้ว่าทำไมไม่ชำระอะไรสารพัดว่าเดี๋ยวจะมีดอกเบี้ยปรับมีนู่นนี่นั่นนะคะแล้วก็จะมีเอกสาร มา มาแจ้งเราที่บ้าน เราก็ แจ้งเข้าไปบอกปัญหาเข้าไป ก็เราก็ผ่อนไม่ได้อะยังผ่อนไม่ได้เราขอหยุดผ่อนก่อนก็เขาจะ บอกเราว่าจะทำการฟ้องเรานู่นนี่นั่นอะไรก็อย่าไปตกใจอะไรนะคะ และทีนี้เราก็รอค่ะ รอแต่ละธนาคารนะคะเขาก็จะเริ่ม ให้บริษัทเนี่ยดำเนินการ มาฟ้องเราแล้ว นะคะ เอ่อระยะเวลาหลังจากที่หยุดผ่อนแล้วเขาจะมีหมายศาลมามาที่บ้านเราเนี่ย ก็น่าจะประมาณคร่าวๆก็น่าจะประมาณปีหนึ่งเนาะประมาณนี้ค่ะ นะคะ ก็ถ้ามีหมายศาลมาที่บ้านนะคะ ลักษณะหน้าตาก็ประมาณนี้นะคะ อย่าไปตกใจเจอหมายศาลแขวนไว้หน้าบ้านเนี่ยมันจะมาเป็นปึ้งเลยแต่ละบริษัทมาเป็นปึ้งเลยแต่ว่าหน้าแรกๆเนี่ยมันจะมามีประมาณนี้นะคะ นะคะประมาณนี้มันจะมีเป็น เป็นหมายศาลเนี่ยลักษณะนะคะทางด้านนี้จะเป็นของกรุงไทยอันนี้จะเป็นของเอ่อตัวแทน จริงๆมันเป็นของธนาคารธนชาติเนาะแต่อันนี้เขาจ้างบริษัทตัวแทนมาดำเนินการฟ้องร้องเรานะคะ หน้าตาหมายศาลก็ประมาณนี้ มันก็จะมีว่าเออศาลจังศาลจังหวัดอะไรฟ้องเราก็คือจะเป็นที่อยู่ในภูมิลำเนาตามทะเบียนบ้านบัตรประชาชนเราเนี่ยแหละ ลงวันที่โจทก์ก็คือแบงค์ที่เราไปกู้เขามาแล้วไม่ส่งจำเลยก็คือตัวเราเองเนาะ เนี่ยบ้านเลขทุ่งบ้านเลขที่แล้วเขาก็จะมี ให้ท่านเนี่ยไปขึ้นศาลเพื่อทำการไกล่เกลี่ยวันที่เท่าไหร่เวลาอะไรอะไรแบบนี้ค่ะลักษณะสองแบบนี้มันจะคล้ายๆกันนะคะ อ่านดูใจความสำคัญนะคะ น่าจะประมาณสักสองแผ่นสามแผ่นเนี่ยแหละค่ะใจความสำคัญนอกนั้นก็จะเป็นพวกเอกสารที่เราไปสมัครบัตรเขาเนี่ยแหละมันมาเป็นปึ้งเลย มันก็จะมียอดฟ้องด้วยนะคะมันจะมียอดฟ้องด้วยว่า ยอดเงินที่เราค้างชำระเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่ที่เท่าไหร่ ไอ้ยอดเงินที่ค้างชำระเนี่ย มันจะไม่ใช่ยอดณวันที่เรา ไม่ได้ผ่อนเขานะคะ ที่มันเหลือวันนั้นไม่ใช่นะเขาจะ เอาเงินเอ่อเอายอดตรงนั้นนะคะบวกค่าทวงถามค่าดอกเบี้ยปรับค่าฟ้องศาลนู่นนี่นั่นต่างๆนามันจะบวกเพิ่มมาเลยนะคะมันจะบวกเพิ่มมาเลยเราก็จะมีแจ้งมาว่า ยอดฟ้องเราเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ในบัตรเนี้ย นะคะ แล้ว ดูเวลานัดให้ดีๆนะก็คือว่าขอแนะนำก่อนเลยนะคะว่าอย่างเช่นถ้าศาลเขานัดเนี่ยเก้าโมงควรจะไปศาลสักเจ็ดโมงครึ่งแปดโมงนะคะประมาณนี้ นะคะเพื่อว่าเราไปเตรียมความพร้อมที่หน้าห้องก่อนเขาจะมีการเช็คดูว่าเรามาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่าไปสายเพราะว่าศาลท่านไม่รอนะคะ พอถึงเวลาเข้าห้องแล้วเนี่ยก็คือถ้าไม่มาเนี่ยถือ อ่าก็ โดนดำเนินคดีอีกนะคะ ยังไงซะก็ไปตามนัดไม่ต้องกลัว นะคะ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องปกติที่แบบ เอ่อ ใครๆก็เป็นได้นะคะ เมื่อเราไปถึงที่ศาลเนาะเราไปถึงที่ศาล นะคะ เราก็ไปรายงานตัว กับหน้าห้องให้เรียบร้อยว่าเรามาถึงแล้ว นะคะ บางธนาคารเนี่ยเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ อยู่หน้าห้อง เพื่อจะมาคุยกับเราก่อน มาไกล่เกลี่ยกับเราก่อน ก่อนที่เราจะเข้าห้องพบผู้พิพากษา นะคะ เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่มาบางธนาคารเท่านั้นนะคะ ก็จะแบบมามาแจ้งเราว่าเออเนี่ยค่ะ หมายศาลมาเนี่ย อย่างเช่นว่ายอดฟ้องที่แสนห้านะคะ เราจะให้เอ่อเขาจะให้เราผ่อนเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สามพัน บาทต่อเดือนนะคะ อ่า จำนวนเดือนที่จะผ่อนก็สักสามสิบหกเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาแล้วเขาก็ถามว่าเราไหวไหม แสนห้า นะคะ ยอดฟ้องผ่อนอยู่ที่ประมาณสัก สามพัน ต่อเดือนนะ ถ้าเราบอกโอเคตามนั้น ตกลงกับเขาแล้วที่หน้าศาล บางธนาคารเขาก็ทำเอกสารออกมาเลยค่ะ เอกสารประนีประนอมออกมาเลย ไม่ต้องเข้า ไม่ต้อง ไม่ต้องเข้าห้องพิพากษาแหละนะคะ เพราะว่าตกลงกัน อ่า หน้าห้องแล้ว แล้วก็จะมีเซ็นเอกสารให้ความยินยอมอะไรประมาณนี้ ลักษณะจะประมาณ อ่า ตัวนี้นะคะ เนี่ยเขาจะออกมา อีกแบบหนึ่ง อีก อีกฉบับหนึ่งนะคะ แต่ถ้าในกรณีที่ว่าไม่ได้ตกลงกันหน้าศาล ก็เข้าไปตามเวลา นะ เข้าไปห้องพิพากษาตามเวลาเหมือนกันค่ะ เพียงแต่ว่าผู้อ่าน อ่าน อ่า หมายศาลนะก็คือ อ่า หัวหน้าผู้พิพากษานะคะ ท่านผู้พิพากษาท่านก็จะอ่าน ที่เราโดนฟ้องไปว่า เออ โจทก์คือใครฟ้องเรา เราคือใครชื่ออะไรเป็นหนี้โดนฟ้องอยู่ที่เท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะ ก็คล้ายๆกัน อย่างเช่นแสนห้า ศาลก็จะบอกว่า อ่า ผ่อนเดือนละ สามพัน ไหวไหม ทั้ง โจทก์และจำเลยโอเคไหม ผ่อนไป สามสิบหก เดือน ถ้าโอเคตกลงก็ อ่า จบค่ะ ก็ปิดศาล มันไม่ ไม่ ไม่ยุ่งยาก ไม่นาน ใช้เวลาไม่นานนะคะ ก็พอเราโอเคตกลงแล้วเขาก็ ออกมานอกห้อง อ่า ทนายที่เขาเป็นตัวแทนมาฟ้องเราเนี่ย เขาก็จะทำหนังสือแบบเนี้ยค่ะ ตัวอย่างอย่างเงี้ย อันนี้ของกรุงไทย ด้านนี้ของ ของธนชาตนะคะ เขาก็จะออกหนังสือแบบเนี้ยคล้ายๆกัน หน้าตาคล้ายๆกันนะคะ แบบนี้แหละ ว่าเราได้ทำการประนีประนอมยินยอมกันแล้วนะ ว่าจะผ่อนเขาเดือนเท่านี้เท่านี้ แต่ในการผ่อนเขาเนี่ย แสนห้าเนี่ย เขาจะคิดดอกเบี้ยด้วยนะ เนี่ย มันจะมีดอกเบี้ยด้วยนะคะ สมมติตกลงกันที่ เดือนละ สามพัน บาท เขาไม่ได้หักเงินต้นออกไปนะคะ สามพัน บาท เขาต้องหักดอกเบี้ยก่อน ที่เหลือถึงจะไปใส่หักเป็นเงินต้นนะคะ โดยถ้าเราคำนวณดูดีๆแล้วเนี่ยมัน สามพัน บาทคูณสามสิบหกเดือนสมมติเนี่ย มันไม่ถึงแสนห้า มันไม่ถึงแน่นอน มันไม่ถึงหรอกตรงนั้นนะคะ มันก็ไม่ถึงเราก็มันเกินสามสิบหกเดือนแล้วเราก็ผ่อนต่อต่อเข้าไปได้ไม่เป็นไรเขาไม่ว่ากันนะคะ อย่างอย่างในกรณีด้านนี้นะคะ อันนี้ของธนชาต อย่างเช่นแสนห้าเหมือนกัน แสนห้าให้ผ่อนเดือนละสองพัน สักเขาก็กำหนดเป็นยี่สิบสี่เดือนนะคะ ลองลองดูนะ สองพัน คูณยี่สิบสี่เดือน อย่างเช่นของตัวนี้นะ อันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะคะ สองพัน คูณยี่สิบสี่เดือน ตกลงกันโอเคเรียบร้อย เขาก็จะออกหนังสือแบบนี้มานะคะ ว่า สองพัน คูณยี่สิบสี่เดือน เราลองคูณดู สองพัน ยี่สิบสี่ เดือนก็แค่สี่ สี่หมื่นแปด แต่ สี่หมื่นแปด อย่างที่บอก ก็คือไม่ใช่เงินต้นนะ มันรวมดอกเบี้ยด้วย มันต้องหักดอกเบี้ยออกไปด้วยนะคะ ครบสี่สิบ เอ่อ ครบ ยี่สิบสี่ เดือนแล้ว มันแค่ สี่หมื่นแปด ทำไง ทีนี้ทำไง พอครบกำหนด เราก็โทรไปคุยกับเขาค่ะ โทรไปคุยกับเขาว่า เออ พี่ยังไม่มีเงินก้อนมาโปะนะ ก็ขอผ่อนต่อไปเรื่อยๆ เดือนละ สองพัน ตามที่แจ้งไว้ ผ่อนต่อไปเรื่อยๆเนี่ย นะคะ เขาก็ไม่ว่าอะไรหรอก เขาก็ให้เราผ่อนไปเกินกำหนดก็ผ่อนไปเรื่อยๆ ที่สำคัญคือ เอ่อ อย่าไป หยุดผ่อนนะ ก็ผ่อนเข้าไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเวลาเราผ่อนไปเนี่ย เราเก็บสลิปไว้เป็นหลักฐานด้วยนะ เก็บเอาไว้เลยค่ะ ทุกอันทุกครั้งที่เราทำการไปจ่ายชำระหนี้ให้เขาแล้ว แต่ถ้าสมมติว่าในกรณีที่แบบครบเนี่ย ผ่อนไป สองพัน บาท ครบ ยี่สิบสี่ เดือนแล้ว เรามีเงินพอมีเงินก้อนนะคะ เราก็ลองโทรไปคุยกับเขาดูว่า พี่อยากจะ ปิดบัตรตัวเนี้ย พี่ เอ่อ จะลดดอก จะลดให้พี่ได้เท่าไหร่นะคะ ก็ลองคุยกับเขาดู ก็คือบางที่ก็ลดได้เยอะอยู่นะ นะคะ ก็อันนี้ อันนี้ลองไปคุยดูนะคะ อันนี้คือ แล้วแต่ธนาคารไม่เหมือนกัน แต่ ก็มี บางธนาคารเหมือนกันค่ะ หลังจากขึ้นศาลแล้วนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างเหมือนกันค่ะ ตัวอย่างนะคะ หลังจากขึ้นศาลทำประนีประนอมเรียบร้อยแล้ว ให้ผ่อนเดือนเท่านี้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ย พอหลังจากกลับบ้านไปสัก วันสองวันเนี่ย บางธนาคารนะคะ เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่โทรมาคุยกับเราว่า เออ มียอด แสน แสนห้าเนี่ย ผ่อนเดือนละ สองพัน แต่ว่าถ้าคุณจะปิดหนี้เลยภายในวันนี้วันนี้อะไรอย่างเงี้ย นี่คือตัวอย่างนะคะ สมมุติว่า ถ้าแสนห้า ถ้าคุณจะปิดหนี้เลยอยู่ที่ห้าแสน อ่ะ ห้าหมื่น คุณโอเคไหม ถ้าเรามีกำลัง เราก็ทำเรื่องปิดเลยค่ะ จะได้หมดหนี้กันนะคะ เขาก็จะมีหนังสือเนี่ยแบบนี้ค่ะ เป็นคำร้องปรับปรุงโครงสร้างหนี้จากธนาคารนะคะ <coughs> อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะคะ อันนี้แค่สมมติให้ฟัง <coughs> เขาก็จะมี หนังสือมานะคะ ว่าเราชื่ออะไรอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่รายได้มีแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ระบุไป แล้วก็จะขอปิดหนี้เขาในวันที่ภายในวันนี้เท่านี้นะคะ ห้าหมื่น บาท แล้วก็เซ็นชื่อลงชื่อแล้วก็ส่งเอกสารไปให้เขานะคะ จะส่งแฟกซ์ส่งอีเมลยังไงก็แล้วแต่ตกลงกัน แต่ทุกอย่างในการทำอะไรก็แล้วแต่ ต้องเป็น มีเอกสารเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ อย่าพูดปากเปล่า นะ ไม่ว่าเราจะโอนเงินไปให้เขาหรืออะไรก็แล้วแต่ เก็บหลักฐานทั้งหมดนะคะ เมื่อเรา ปิดธนาคารเขายื่นข้อเสนอมาแล้ว ว่าจากแสนห้าเหลือห้าหมื่นแล้วปิดหนี้เลย นะคะ เราปิดไปแล้วก็คือจบเขาก็จะส่งหนังสือ พอเราจ่ายเงินเข้าไปแล้วเนี่ยเขาก็จะส่งหนังสือมา ให้เรานะคะว่าเนี่ยเอ่อเป็นหนี้บัตรอะไรเลขที่บัตรเท่าไหร่ยอดหนี้ที่โดนฟ้องเท่าไหร่ปิดไปห้าหมื่นแล้วก็เป็นการจบหนี้นะตรงนี้นะ เท่ากับตอนนี้ ถ้าเขาส่งเอกสารตัวนี้มาแล้วเนี่ย แปลว่าเราจบหนี้ บัตรตัวนี้แล้วไม่ต้องไม่ต้องไปจ่ายอะไรแล้ว มันก็ได้ยอดลดค่อนข้างเยอะนะ จากแสนห้าเหลือห้าหมื่นอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่างให้ฟัง ค่ะ ก็ ลองดูเนาะ ยังไงก็คือถ้าเรา ประสบปัญหาตรงนี้แล้วเราก็ค่อยๆแก้ไขไปอย่าไปหนีนะคะ อย่าไปหนี แต่แต่ ขอบอกอีกอย่างหนึ่งว่าถ้าเราขึ้นศาลดำเนินการประนีประนอมเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราต้องผ่อนเขานะคะ ทุกๆเดือนตามที่เราตกลงกันไว้อย่าหนีนะ นะคะ เพราะว่าถ้าเราหนีไปอีกเนี่ย ผิดนัดอีกเนี่ย ธนาคารเขาจะมายึดทรัพย์สินของเราเลยนะคะ เพราะว่า ถือว่าเราประนีประนอมในชั้นศาลแล้ว แล้วเราผิด อ่า ผิด ไม่ชำระหนี้ตามที่ข้อตกลงเนี่ย เขาก็จะมายึดทรัพย์สินเราขายทอดตลาด ไม่ว่าจะเป็นอะไรอ่ะ บ้าน รถ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นทรัพย์สินของเราอ่ะ เขาจะเอาไปขายทอดตลาดเลยนะคะ สรุปว่าถ้าเป็นหนี้แล้วเนี่ยไม่ต้องหนี ค่อยๆคิด มีหมายศาลมาก็ไม่ต้องกลัวไปขึ้นศาลค่ะ ตกลงกันผ่อนเขาไปอะไรยังไงติดขัดอะไร ให้โทรคุยกับเขานะคะ ทุกปัญหามันมีทางออก ยังไงเอาใจช่วยนะคะสำหรับผู้ที่ประสบปัญหาทางด้านการเงินสู้ๆกันไปค่ะ ชีวิตเรามีทางออกที่ดีเสมอนะคะ อี พี นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ